สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ พวกผม newzkung กับการ review เกม dokapon dokapon part ที่2นะครับ ในที่สุดก็หาวิธี เจอว่าจะปิดไอ้ที่บอกเมนูนั่นยังไงก็คือกดตรงนี้ครับแล้วก็ที่2ครับ อันแรกเป็น on อันที่2 off คิดว่าน่าจะได้นะครับ นี่ผมว่ากดอย่างนี้นะมันไม่ได้เว้ยหรือว่ามันไม่ได้กดจริงๆ โอเคช่างมันนะครับ เราไปต่อกันเลย โอ้เย่สี่ สามเหลี่ยมกด I เหมือนเดิมครับ มันอยู่นี่ ก็ เราไอ้บอสนั่นอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ไกลจริงๆเลย เดินอ้อมแม่งเลยแต่อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ก็ลองดูกัน เราของฉันจั่วไพ่คาสิโน นี่ครั้งแรกอธิบายเลยเถอะ พนันตังครับ เสร็จแล้วกูมีตังแค่เนี้ย100จ้องมองไพ่ซ้าย อยู่นี่ ไอ้เชี่ย ไปได้ยังไง โถ่
どこで何をするでやんすか。
เดี๋ยวได้กลับไปดูใหม่ว่ามัน ทำไมไม่ใช่วะ เมื่อกี้แบบมันก็กลับที่เดิมไม่ใช่หรอ ยีเถอะ โอเคช่างแม่งรู้นะครับว่าคาสิโนครับเมื่อกี้นี้ ไอ้ยะ เจ๊ กดโหลดได้ไหมเนี่ย ไม่อยากโกง <laughs> เฮ้ย เร็วๆสิเฮ้ยรู้ว่ามึงชนะไปแล้ว พวกมึงเก่งกันตายหาโกงกันนักชัดๆเลยมึงเคยแพ้กันยังไม่รู้เลย อ่ะเอาไปเข้าไป เอาไงดีวะ เอาเข้าไป เอาให้เต็มที่ เย็นรู้ให้เต็มที่เลย โอเค คือสี่สามเหลี่ยม เข้าป่า อะอะไรเอ่ย เฮ้ยอะไร
やあ、こんにちは。
สวัสดี คนที่ชื่อว่า เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรเนี่ย กูเจออะไรแล้วกูไม่กดโอเคทำไมเอาอะไรไม่รู้กูไม่เอา ก็ต้องมาเออต้องมั่วๆ10อะไรวะ10ฮะ เฮ้ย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  อะไรวะ เย็ดเป็นปีศาจเลยเย็ดจ้าปีศาจเย็ดจ้า เย็ด สุดยอดเลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดสุดยอด ไม่รู้มันคืออะไรแต่สุดยอดมาก ได้ข่าวมันเป็นปีศาจแล้วสุดยอดมากข้ามใครก็ตายหาอะไรไม่รู้กัน แต่มันรู้สึกว่าสุดยอดมาก พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยโอ้ เราทำอย่างนั้นได้ไหมเนี่ย ไหนดูซิว่า ปิดได้ไหม ขอปิดได้กูขี้เกียจกดนั่นนี่ เช่ปิดได้แล้ววู้ ยู เย่เย่เย่ เราป้องกันก่อนใช่ไหม โอ้ มาครับเฮ้ยถ้าไม่ตายชิปเป่งเลย อ๋อดูตังค์โอ้ยตังค์กูเล็กน้อยอยู่ สัตว์27ใช่ไหม8ป้องกัน5ไม้ตายแม่งเลย
やっちゃいますわ。
สดนักใช่ไหม บายบาย เย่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  level up โว้ย เย่บางทีเพิ่ม ขอเลือดเพิ่มอีก2เพิ่มบางตีเพิ่มหลบหลีก โอเคเวล3ได้ตังค์427แหมขโมยตังค์กูอีก โหย
さあ、
สุรเซ็ง6โอ้
行くでやん。
ปีศาจอะสุดยอดอะเท่อะเท่มากอะ เอ็ดโดโคตรเท่อะ สุดตีเนี่ย ไม่รู้เป็นไงโอ้ยโอ้สุดยอด เดิน59โอ้สุดยอดเลย ability ยังไงโอ้20โอ้197 220ไม่พลาดครับไม่พลาด ไม่พลาดครับฆ่าแม่ครับ เอาเฮ้ยเอากำ อ๋อแล้วฆ่าเพื่อนเนี่ย เวน โห นึกว่าจะฆ่ามันได้ โอเคเราต้องฆ่าเพื่อนร่วมทีมใช่ไหม โอเค อีอ้วนมึงตาย จับคู่ไพ่อะ อ๋อมีหลายเกม อ๋ออย่างนี้นี่เอง ไอ้กูเพิ่งเล่นครั้งแรกกูไม่น่า เสีย โอกาสทำอะไรเยอะแยะเลยแน่เลยปีศาจเนี่ย ไอ้กูเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ย วิ่ง ต้องมีแน่ศึกษาดีก่อน โอ้อะไรเนี่ย ET นี่กูต้องเจออะไรแปลกๆประหลาดๆอีกเยอะ <laughs> เกมมันสุดยอดจริงๆทำอะไรดูดกูขึ้นไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะ ดูดกูขึ้นไปไหน ไอ้กูไปไหนเอ้ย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 กลับมาเฮ้ย ไปไหนอะ
足でやるか。
เวรกรรม เอาทำไปไล่แค่นี้นะครับ หนีไปไหน อย่านึกว่าจะรอด เย็ดโช อะไรของมันเนี่ย <laughs> ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง เอาเชี่ยลืมไปว่ามันอยู่ช่องนั้น โอ้ยจะบ้าตาย แม่งอยู่ช่องนี้หมดแล้วกูจะทำไงเนี่ย โถ่เว้ยไปปีศาจทำแมวอะไรเนี่ย ทำอะไรได้เนี่ย
さあ、行くでやんす。
เพราะว่าจะศึกษาเพิ่มเยอะเลยเนี่ยศึกษาได้เป็นปีศาจ ไอ้สัสแล้วมึงอยู่ช่องพวกนี้กูจะทำไงอะ ให้ตายอะ เย็ดเย็ดเย็ด แล้วกูทำอะไรได้วะเนี่ย กูทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง เข้าแม่งเลย นี่กูทำเฮียอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โถ่เว้ย กูอยากจะฆ่าแล้วตัว ลองดูดิ แม่งอยู่เนี่ยแต่ละส่วนตรงนี้จะกูจะฆ่าได้ไงเนี่ย ฆ่าไม่ได้จริงด้วยอะไรวะไอ้มันรีบๆออกจากโซนพวกนี้ดิ ไม่ต้องขำเลยสัส มึงอยากเข้าโซนพวกนี้ได้ไหมกูฆ่ามึงไม่ได้ไอ้เชี่ย เลว มึงจะ ET ไปถึงไหนเนี่ย เอ๊ะ
足でやん。
ลงโซนปกติบ้างให้กูฆ่ามึง เอา1 1 1 1 1 1 1 1 2เย็ดเย็ดไอ้ กูตายแน่เลย หมดการกูฆ่าใครไม่ได้ เศร้าอ่ะ อย่างที่โรยเลยเนี่ย ไม่มีตังค์เหลือเลยกูก็แต่ทำไมกูเดินเป็นปีศาจ กีเถอะ อะไรเนี่ยเมื่อกี้กูลงจ้องมึงก็ไม่ให้กูฆ่า
闇の呪文だ。クマレイ
ไอ้สัส ไปไหน อะไรเนี่ย มืด เย็ดคก
グヒヒヒグヒグヒグヒ。
เชี่ยมืด มืด ตายกำ โอ้โห โอ้โห แล้วมันจะเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย ไอ้
どこで何をするでやん。
มึงรีบๆลงช่องแถวๆนี้ดิ แล้วก็มืดด้วย โอ้โห
いらっしゃい。
กูแพ้ กูจะเป็นปีศาจอีกกี่เธอหนึ่งถึงจะจัดการพวกนี้ได้วะเนี่ยแม่งลงในช่องพวกเนี้ย
どこにしようかな。
อะไรอีก มันจะมืดไปถึงไหนค้างคาว กูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยสัตว์ โอ้ย
ぐひ、
แม่งมืด
おいてつえだ。
จะบ้าตาย ใจร้ายที่สุดในโลกเลย กูจะเป็นปีศาจไปทำแมวอะไรเนี่ย ก็ลงในช่องพวกนี้นะ กูก็ไปทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่มึงจะกลับมา กลับมาแล้วเย่ จะร้องไห้เนี่ย พระเจ้า เป็นปีศาจ คนหนึ่งเป็นปีศาจที่ฆ่าคนอื่นไม่ได้เพราะยังไม่เราลงช่องปกติส่วนไอ้นี่ก็โดนอีทีดูดไป ชีวิตเนาะชีวิต แล้วกูจะไปทางไหน3 4 5 5เมื่อกี้เริ่มจากไหน1 2 3 4 5 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3ในช่องนี้มันคืออะไรวะ แบงค์
いらっしゃいませ。
ฝากเงินธนาคารปล้นแม่งเลย กูจะฝากทำแมวเลย ปล้นเลยสัตว์ save ก่อน save F F F6 ปล้นในที่นี้
お客さん、正気ですかい？
อะไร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  F F7 นะครับแล้วเดี๋ยวเตรียม F2 กด O ครับ F2 ครับพี่ กดสี่เหลี่ยม F2 ครับพี่ กดสามเหลี่ยมครับเย็ดโดชนะ F6 ครับพี่ ใช่ไหม F7 อ่าฮะโกงที่ไหน F6 save ครับพี่ เป็นไรเย็ด ฮ่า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  กูก็เกลียดอย่างนี้แหละ มึงเกลียนว่ามึงเกลียนก่อนกูก็เกลียนตามเอาง่ายๆ แล้วเมื่อไหร่มันจะเลิกมืดเย้หายมืดแล้ว ปีศาจหายพอดีช่วยชิบหาย ไอ้ศาจแล้วกูจะเป็นปีศาจทำแมวอะไรเนี่ย ถ้าแม่งไม่ยอมออกจากโซนพวกเนี้ย โอ้ย กูเครียดเลยเนี่ย เข้าได้ไหมเนี่ยเข้าแม่งเลย ทำอะไรไม่ได้สักอย่างอ่ะ มึงลงโซน monster ได้ไหม โอ้ยมึงลงหนึ่งอ่ะ ขอให้มึงลดได้หนึ่ง สองและทานได้ด้วย
いらっしゃい。
โอ้ยกูแพ้แล้ว เป็นปีศาจไปทำไม ซื้อเวทแล้วมึง ปนแม่งเลยไม่ปน เฮ้ย ชีวิตหนอชีวิต ที่กูเดินได้เฮี้ยมาก ลงเหมือนว่าถ้าเกิดเป็นปีศาจนี่หนีไม่ได้นะ เอ้ยถ้าเกิดเป็น เพื่อนประตูเอ้ย ไอ้นั่นน่ะคอมเป็นปีศาจนี่กูหนีไม่ได้นะ ดีก่อน สัตว์ ไม่เลิกกูเยอะได้มั้ย ให้กูเร็ว โดนอีทีพาไปแล้วมันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหแรง ที่มัน SP มันเรียกว่ามันเพิ่มขึ้นสูงจังวะ คิดเองเปล่าวะ เพราะอะไรไม่เข้าใจ
深くでやんす。
แล้วกูหายไปไหน เขาทำมาแล้ว โอ้ยปวดหัว นั่นแหละช่องนี้กูอยากให้มึงลง ในราคาละ กูไปสั่งก็ตายยังไงกูไปไหน แต่กูได้ห้าม ให้มึงลงช่องนี้ให้ได้ กูเป็นปีศาจเป็นปีศาจขอลองขอละ ชิบหายกูเข้าทางนี้ทำไมกูเข้าไปทำไม กูเข้าไปทำไม โถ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  กูเข้าไปทำไมเนี่ย แล้วกูจะออกไงเนี่ย ไอ้สัตว์ ขอโทษนะครับ ถ้ามันออกไม่ได้ก็ ไอ้ โถ่ เล่นอะไรของมึงกูเนี่ย อยากร้องไห้สุดในโลกอะ ไอ้เหี้ยกระตุก เอาใหม่อีกรอบ ตอนนี้มีตังค์ละ มี1,000 9อะไรคือ9ต่ำกว่าแล้ว4มึงเอามาเลข9มา เล่นต่อไปเหรอ สมกว่าเช็ดแพ้
深くでやんす。
ขอมึงออกศูนย์
ぐぐぐぐぐ。
ขอมึงออกศูนย์ 2เชี่ยอด โกงดีไหมเนี่ย เหลืออีก3ตาขอโกงครับขอโทษนะ ขออีกรอบนะครับ ขอไปท่านผู้ชมด้วย แม่งแต่ไม่ได้แล้วอย่างก็ช่างขอก็ไม่ได้เต็มที่ไปเลย แม่ ทำไมใจร้ายขนาดนี้ มึงช่วยลงช่องดีๆหน่อยได้ไหมใกล้ๆกูหน่อยโอ้ยกดไม่ติดเอง กูเป็นปีศาจทำไม มึงให้กูเป็นปีศาจเร็วจังกูยังไม่เข้าใจวิธีเล่นมันเลย กูฆ่ามันไม่ได้ ให้ตาย อยู่ช่องนี้ กูจะคุมไม่ให้มึงไปมาช่องนี้ให้ได้ ปีศาจเพื่อฆ่าพวกนี้แต่กูฆ่าไม่ได้เพราะไอ้พวกหนังสือสมุดอะไรนักหนาของมึงอยู่แถวนี้ โอ้โห เอาไปเลยเอาไป เอาไงดีเอาไงดีเอาไงเอาไง มานี่มานี่ เราไม่แคร์เพื่อนเรา คือตัวเองแหละ ยังไงก็ตัดภาพครับ ตาย แต่ก็ตาย โอ้ย เนี่ย ครั้งแรกเจอขนาดนี้
隠れやん。
จะขอร้องอะไรก็อยากฆ่ามึงตายหาแล้ว ลงช่องขาวลงช่องธรรมดาสี่วนหนึ่งรอบไอสัตว์ คงไม่ได้ใช้พลังไอ้ปีศาจนี่แหละ โอ้โห วนรอบแมปไปอย่างนี้ ควรทำไง
ぐひょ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 。
ไม่ฆ่าเพื่อนนะ ไม่ฆ่าตัวเองไว้ ไอ้สัตว์กูรู้มึงมนแค่นี้แหละ ใจร้ายสุดเลย
いらっしゃい。
คือมึง ทอยต้องเอาไหนมันก็ได้มึงก็ชนะ ดูสภาพแล้ว เฮ้ย เสียใจ อะไรกัน
どこにしよっかな。
เสียงน่ารักชิบหาย อะไรหนึ่งวะ สี่ ลงไม่ได้เวน เอาไงเอาไง ลงช่องนี้แม่ง เจออะไร
やあ、こんにちは。
อย่าบอกว่ามันมา เย็ด <laughs> เอาแล้วไง เบิ้ลสองเว้ย10 เทิร์นนะครับเก อะไรอะไรอะไรนะเหมือนกันไหมเหมือนกัน ขาดเองแล้ว
足でやんすか。
ล้อมรอบเลยเว้ย เมื่อไหร่มึงจะออกจากจุดนี้ทีมึงจะวนไปกี่รอบไอ้สัตว์เลย กูเครียดแล้วเนี่ย โธ่โอ้ย แล้วกูจะฆ่ามันยังไง จังไร ไม่จ่ายยังไงนะ ไปไหนก็ไปไม่ได้ เอากล่องอะไรก็เอาไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ทุกอย่าง เป็นปีศาจทำไมเนี่ยมึงก็วนอยู่แค่เนี้ย
ぐひ、おいてついぞ。
โอ้โถ เซ็ง มึงก็วนอยู่แค่เนี้ยมึงได้ทุกอย่างกูไม่ได้เลยเนี่ย ก็จะโซแซดเลยเนี่ยณจุดเนี้ย กูจะถอยห่างนะแล้วมึงรีบๆทำอะไรก็ทำเลย มึงรีบออกจากจุดนี้ได้ไหม ได้โปรดอะ ฆ่ามึงไม่ได้จริงๆเลยมึงอยู่ตรงเนี้ยมึงเดินหนึ่งเดินสองเดินสามถอยเนี่ยก็
どこで何をするでやんすかね。
ถอยสองเลยถอยสอง หนึ่ง เอ้ย มึงอยู่แค่นี้แหละ ไหนกูได้จังหวะมา ฆ่ามึงให้แหลกมา ผุยผง อีอ้วนออกหนึ่ง
ぐひ、
ไอ้ออกสองแล้วมึง
おいてつえだ。
เดี๋ยวมึงถอยสองนะถอยสองถอยสอง ทำอะไรอะ
何かいい手はないか。
อะไรอะ39เย็ด ไปไหนวะ39อ๋อสามอัน โอ้โห
おう、らっしゃい。
มึง รู้ได้ไงว่าน้องออกมันลงแถวเนี้ย เชี่ยซื้อขวาน เย่รวย ไม่ปล้นแหละสัตว์ ทำอะไรไม่ได้เนี่ย มันก็ทำสายเวทแต่นู่นนี่ <laughs> ดีเฟนส์รถเยี่ยม ตบมือให้ ไม่ทำลายตัวเองขึ้นกันเนี้ยโบตัวเอง แม่ เฝ้าแม่งเลยใช่ไหม เฝ้าแม่งตรงนี้เลย มึงอย่าออกตรงนี้เลยสัส
<laughs> 楽しいでやんすね。
ขำ ขำ อ๋อแล้วมึงก็ชนะ โอ้โหก็วนอยู่แค่นี้ สัตว์นี่ออกสองแล้วมึง หลับ เชี่ยเหลือกี่ตาเหลือตาเดียว เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เหลือตาเดียวทำอะไรไม่ได้สักอย่างมันเดินอยู่แค่เนี้ยแล้วกูก็ไม่ได้สักอย่าง โคตรเร็ว วันนั้น แม่งเหลืองใหญ่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย นั่น โดนแล้วแช่แข็ง5 เทิร์น5 เทิร์น มึงเดินช่องเดียวนะชนกูเลยไม่ต้องทำอะไรเดินช่องเดียว1 1 1 1 5 7นั่นไง กูไม่ได้อะไรเลย ไม่เฝ้ามึง อย่าหวังว่าจะรอด ถึงแม้กูคิดว่ามึงจะรอดดีๆ ก็ตามที่ ทำไมต้องมีของเยอะแยะอะไรเนี่ยแถวๆนี้เต็มไปหมดเลยวะ โถ่ อะไรล่ะ แช่แข็ง แช่ยาวแล้วมึง
やるー。
เย็นรู้เลยมึง แล้วแช่แข็งทำอะไรได้บ้าง
さあ、行くでやんす。
ทำอะไรกู อะไรอ่ะเฮ้ย ทำไร อะไร MG ดาว เวทลดลงอ่ะ เอาบ้างได้ไหม แม่งกวนตีน เอาแช่แข็งทำอะไรได้วะเงอ เฮ้ย มึงไม่ได้เอาไอ้ ความมืดกลัวไปอาทิตย์เนี้ย ได้ติดลบ 9,895 โอเค โอ้พุ่งดิ่งลงเลยครับสุดยอดจริงๆเลย ก็ ยาวแล้ว ก็ part นี้คงจบเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับพบกับผม newzkung ได้ใหม่โอกาสหน้า กดไลค์กดโอ้อะไรเนี่ย กดแชร์ subscribe ได้นะครับ ถ้าชอบ กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์และอย่าลืม subscribe เพื่อติดตามชมผลงานกันต่อๆไปนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย แหวไปหมดแล้ว จบกันชีวิตครู